สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CookieRun Tower of Adventure ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดเผยวิธีการเล่นของผมนะครับในวงกตไร้จุดสิ้นสุดนั่นเองนะครับที่ทำคะแนนได้อยู่ที่ประมาณ สิบจุดสามหก ล้านนะครับผมว่าเล่นยังไงบ้างผ่านมายังไงจัดตัวยังไงบ้างนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ก่อนอื่นขอให้ดู ranking กันนิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่าการแข่งขันในโหมดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่อันดับ สิบเอ็ด นะครับของ global นั่นเองนะฮะ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นอันดับไทยผมอยู่อันดับที่สามนะครับ โหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่แข่งขันกันตลอดเวลานะครับ มีการขึ้นลงตลอดเวลานะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำตามได้นะครับ เพราะว่าโหมดเนี้ยครับมันก็พึ่งไอเทมอะไรต่างๆที่ค่อนข้างเยอะพึ่งดาวตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่ว่าก็อยากให้ดูเป็นแนวทางการเล่นไปละกันนะครับ เพราะว่าเอ่อเผื่อเอ้ยบางคนอาจจะได้ไอเดียตัวละครอาจจะไม่ได้มีห้าดาวเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะได้ไอเดียในการเล่นเพิ่มเติมไปนะครับโอเคเนาะอ่ะเราเริ่มจากประตูแรกก่อนเลยนะครับว่าผมจัดทีมยังไงบ้างนะครับในประตูแรกนะครับผมก็จะใช้ Dark Choco คุกกี้พ่อมดคุกกี้รสผิวเรมอนนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าประตูแรกเนี่ยจริงๆพ่อมดเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นถ้า damage ของสองตัวเนี้ยเราค่อนข้างที่จะแรงนั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้แบบมีห้าดงห้าดาวอะไรขนาดนี้นะครับไอตัวพ่อมดเนี่ยแหละก็จะเป็น key ในการช่วยทำให้แบบว่าผ่านได้ไวขึ้นนะครับหรือถ้าใครไม่มีพ่อมดเล่นเป็นคุกกี้ Alchemist หรือว่านักแร่แปรธาตุก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะแล้วก็อ่าสิ่งที่จะ mention นิดนึงนะครับก็คือตัวของ Dark Choco นะครับก็ควรจะใส่เป็นตัวของซอสพริกนะครับในประตูแรกนะครับเพราะว่าในประตูแรกเนี่ยเราไม่ต้องชาร์จตีใส่มอนนะครับแต่ว่าเราจะชาร์จตีใส่ลมเพื่ออ่าให้มันแบบไปได้ไวขึ้นนะครับผมก็เลยใส่เป็นพวกการ์ดของซอสพริกนะครับแล้วก็ตัวของผิวเลมอนเนี่ยใส่เป็นตัวของข้าวลายได้เลยนะครับเพราะว่าแรงมากนะครับอ่านี่ก็จะเป็นเซตที่ผมใช้หลักๆประมาณนี้นะครับส่วนห้องที่สองของประตูแรกนะครับผมก็จะใช้เป็นกล้วยนะครับข้าวลายนะครับแล้วก็เชอรี่นะครับตัว damage หลักๆก็จะมาจากตัวเชอรี่นั่นเองนะครับเชอรี่เนี่ยแนะนำใครที่มีตัว artifact แสงทะลวงนะครับแนะนำเอามาให้น้องใส่เลยเพราะว่า โคตรดีนะครับ มันจะเป็นการ buff damage ที่ดีมากนะครับผมเชอรี่ก็จะใส่ของประมาณนี้นะครับ ข้าวรายผมเนี่ยต้องบอกว่า damage เนี่ยไม่ได้แรงมากนักนะครับ แต่ก็สามารถเอาพวกท่าไม้ตายนะครับมาเคลียร์ monster ที่อยู่เป็นกองกองได้หรือว่าห่างกันนิดนึงได้ดีนะครับ แล้วก็กล้วยผมก็จะใส่ของประมาณนี้นะครับ ใครที่มีกล้วย ห้า ดาวเนี่ยบอกเลยว่าจะเก่งขึ้นอีกมากๆนะครับ กล้วยเนี่ยเป็นตัว damage หลักที่ดีมากๆในโหมดนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าห้องที่สามนะครับ เราก็จะเล่นเป็นครีมโซดานะครับ ทุเรียนนะครับ แล้วก็ร็อกสตาร์นั่นเองนะครับ ใครที่คิดว่าเอ้ยฉันเล่นแบบไม่ต้องมีร็อกสตาร์ก็ได้ damage สองตัวนี้ล้นนะครับ คุณสามารถเปลี่ยนตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นพวกกวาเบกีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าโอเคเซียนในการวางป้อมอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ห้องแรกก็ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละ step step เลยละกันนะครับ เริ่มจากประตู หนึ่ง ห้อง หนึ่ง ก่อนนะครับ เริ่มมาปั๊บนะครับ ประตู หนึ่ง ห้อง หนึ่งเนี่ยเราจะเล่นทีมแสงมืดใช่ไหมครับ อ่า เริ่มมานะครับ พอเราเริ่มกดเสานะฮะ ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ Dark Choco ชาร์จและตีลมไปเลยครับ ปึ๊บ อย่างนี้ฮะ ให้ตัว gauge เนี่ยมัน run แล้วก็ผลของ passive เนี่ยทำงานนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอมอน phase แรกเกิดมาปั๊บนะครับ เราจะใช้ skill ปาดนะครับ ให้ตาย สาม ตัวนะครับ เนี่ยฮะ ต้องทำให้ติดคีให้ตายนะครับ สาม ตัวนะครับ ถ้าไม่ตาย สาม ตัวนะครับ phase ที่ สอง มันจะยังไม่เกิดนั่นเองนะครับ พอ phase ที่ สอง ให้เรารีบเปลี่ยนเป็นเลมอนครับ อ่า แล้วให้เราเล็งนะครับ เห็นไหมครับ เล็งวงถ้าไม่ตายให้โดน สอง ตัวนี้ครับ อ่า เพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวธนูครับ ซึ่ง อ่า ถ้าเราเล็งไม่ตายเนี่ย เราจะต้องเสียเวลาในการตามเก็บนั่นเองนะครับ ปึ้ม อย่างนี้ฮะ อ่า พอเราเคลียร์แบบนี้ได้หมดปั๊บนะฮะ อ่า ให้เรานะครับ เปลี่ยนกลับมาเป็น Dark Choco อย่างรวดเร็วครับ เขายังมีเกจอยู่เห็นไหมฮะ อ่า เกจที่เราใช้ยังไม่หมดนะครับ และให้เราเล็งถ้าไม่ตายให้โดนทั้งหมด ห้า ตัวแบบนี้ครับ อ่า แค่นี้ก็จะเป็นอันจบห้องหนึ่งของประตูแรกแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องที่สองของประตูที่หนึ่งกันต่อนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นทีมไฟกับทีมลมนะครับ เริ่มมาเราจะเริ่มด้วยเชอรี่ครับ โดยให้เชอรี่นะครับชาร์จแล้วก็โยนลูกทิ้งไปเลยหนึ่งลูกนะครับ ทำไมเราถึงต้องทำอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับผมว่าเขาจะได้รับ buff จากการ์ดของเลมอนนั่นเองนะสำหรับคนที่เล่นการ์ดเลมอนได้นะครับ อ่า ก็จะได้ damage เสร็จแล้วนะครับ ก่อนมอนเกิดให้เรากดท่าไม้ตายได้เลยครับ ปึ้มแบบนี้ฮะ จะซ้ายหรือจะขวาก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราสะดวกนะครับ แล้วก็โยน skill ทั้งหมดของเชอรี่ออกไปนะครับ เพื่อเคลียร์มอนใน phase แรกนะครับ phase ที่สองมานะครับ เปลี่ยนเป็นกล้วยนะครับ แล้วก็ปา damage ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีพื้นไฟนะฮะ อ่า เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายได้เลยครับ ปุ๊บ รวบมอนตรงกลาง แล้วก็เป็น damage เสริมๆนะครับ พอ phase ที่สามเกิดปุ๊บ ใช้ข้าวลายท่าไม้ตายครับ ให้โดนประมาณ สาม หรือ สี่ ตัว ถ้า สี่ ตัวได้ก็ยิ่งดีนะครับ อ่า เนี่ยครับ ยิงเคลียร์ปั๊บทั้งหมดนะฮะเสร็จแล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นเชอรี่นะครับ cooldown เขาจะเสร็จพอดีนะครับมันก็จะเหลือสองตัวนะครับซึ่งสองตัวนี้เราก็โยนไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะอ่ามันก็จะตายพอดีนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเชอรี่ใครไม่แรงพออาจจะต้องเอาข้าวลายตามเก็บงานนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับก็จะเป็นห้องที่สามของ phase แรกนะครับผมก็จะเป็นทีมน้ำกับทีมดินนะครับเริ่มมานะครับให้เอาครีมโซดานะครับเดินไปทางขวานะครับและตรงนี้ให้เพื่อนๆเล็งดีๆครับเล็งถ้าไม่ตายนะครับให้โดนสามตัวนะก็คือหนึ่ง สองแล้วก็สามนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆกะจังหวะดีๆว่าไอ้ตัวนี้มันจะวิ่งมาแล้วเราง้างปาดพอดีครับอ่าปุ๊บพอเราง้างปาดตายสามตัวปุ๊บ wave ที่สองก็จะเกิดนะครับอ่าพอ wave ที่สองเกิดปุ๊บให้เราใช้ไอ้ stack คลื่นน้ำนะอ่าให้โดนสองตัวนี้นะครับซึ่งวิธีนี้จะทำได้เฉพาะคนที่มีครีมโซดาห้าดาวนะครับถ้าไม่มีห้าดาวนะครับตรงนี้คุณจะไปช้าเลยนะครับเพราะว่าคุณก็จะต้องอ่าหาวิธีในการเก็บ stack หรือว่าอาจจะต้องใช้ตัวอื่นนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเสร็จแล้วนะครับพอคลื่นน้ำตายสองตัว phase ที่สามจะเกิดเห็นไหมครับอ่า phase ที่สามจะเกิดเนี่ยให้เราเดินมาเลยครับเดินมาเลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ล็อกสตาร์ในการกาง ulti ก่อนนะครับเนื่องจากว่าตัวทุเรียนผมเนี่ยไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับอ่าแล้วก็ให้เปลี่ยนมาเป็นทุเรียนนะครับแล้วก็ทำการใช้ท่าไม้ตายให้เคลียร์ทั้งดงตรงนี้ปึ้มแบบนี้ฮะอ่าตรงนี้จริงๆถ้าใครแบบทุเรียนแรงอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องพึ่งล็อกสตาร์ก็ได้นะครับผมอ่าเสร็จแล้วเราก็กลับมาเคลียร์อีกสองตัวใช้ครีมโซดาก็ได้ครับแบบนี้ปุ๊บอ่าก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของประตูแรกเรียบร้อยแล้วนะครับคะแนนรวมโดยสรุปนะครับหรือว่าเวลาที่ใช้ไปทั้งหมดนะครับก็จะตามนี้เลยครับสี่สิบสี่ วินาทีนั่นเองนะครับถามว่าทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมจริงๆก็สามารถทำได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นได้เป๊ะกว่านี้หรือว่า damage เราหรือโอกาสจังหวะในการคีของเราเนี่ยทำได้สวยกว่านี้นั่นเองครับประตูที่สองนะครับผมก็จะใช้เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าสังเกตไหมครับผมว่าเราจะเปลี่ยนของกันนิดนึงนะครับโดยที่ว่าผมจะเปลี่ยนตัว Artifact ของซอสพริกเนี่ยเป็น Artifact ของ Dark Choco คืนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวพ่อมดเนี่ยผมก็จะเอาตัวเซตโจรสลัดเนี่ยมาใส่ด้วยนะครับเพื่อเสริมให้เจาะเกราะ monster ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เลมอนเนี่ยยิงได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องที่สองนะครับจะเปลี่ยนข้าวลายออกนะครับเป็นพริกป่นนะครับอ่าผมจะใช้พริกป่นแทนนะครับเพราะว่าข้าวลายผมมันค่อนข้างเบานะครับผมก็เลยเลือกเอาพริกป่นเนี่ยมาบิ้วเลือดนะครับแล้วก็ใส่เซตเยตินะครับเพราะว่าเซตเยติเนี่ยเวลาที่มีโล่ใช่ไหมศัตรูที่อยู่รอบๆนะฮะอ่าก็จะโดนลดต้านทานธาตุของศัตรูที่มีธาตุเดียวกับตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้ก็จะช่วยให้แบบว่าตัวของพริกป่นเนี่ยทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับอ่าก็จะใช้ประมาณนี้นะครับที่เหลือกล้วยกับเชอรี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ห้องที่สามนะครับอ่าอันนี้นะครับผมก็จะใช้เหมือนเดิมเลยนะครับครีมโซดาทุเรียนแล้วก็ล็อกสตาร์นั่นเองนะครับของก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยครับเดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันครับต่อกันที่ประตูที่สองกันครับผมมาเรามาเริ่มที่ห้องแรกของประตูที่สองก่อนนะครับห้องนี้นะครับอันนี้ก็ อ่าเพื่อนๆลองดูแล้วก็ลองคำนวณดูว่า damage เราจะเพียงพอไหมนะครับอ่าเริ่มมานะครับผมจะใช้ ulti ของพ่อมดเลยนะครับแบบนี้ตึมแบบนี้ครับแล้วก็สลับเป็นเลมอนกด ulti ทันทีครับอ่าตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าผมสอง skill เนี่ยเคลียร์ phase แรกได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ damage ไม่พอแบบนี้นะครับคุณก็สามารถใช้ตัว skill ของพ่อมดกับ skill ของเลมอนช่วยเสริมเข้าไปได้นะครับอ่าแค่จะเสียเวลาเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะอ่าเสร็จแล้วพอ wave ที่สองเกิดให้เราเปลี่ยนเป็น Dark Choco นะครับแล้วก็ทำการชาร์จตีหนึ่งครั้งครับแบบนี้นะฮะอ่าแล้วก็ใช้ skill ปาดให้โดนทั้งหมดตรงนี้นะครับอ่า อ่าพอตายปุ๊บนะครับ wave ที่สามจะเกิดเห็นไหมครับ wave ที่สามจะมีหนึ่ง สอง สามแล้วก็มีข้างบนอีกตัวหนึ่งเป็นสี่นะครับให้เราลากท่าไม้ตายของ Dark Choc ให้โดนสามตัวนี้ครับสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับนี่ลากแบบนี้เห็นไหมครับแล้วเราปล่อยเลยนะปล่อยปุ๊บตรงนี้ต้องตายหมดสามตัวนะครับอ่าต้องตายหมดสามตัวตัวนี้เกือบไม่ตายนะเพราะมันไม่คินะครับผมอ่าเสร็จแล้วมันจะเหลือติ่งตัวหนึ่งนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นเลมอนเราเก็บ skill เอาไว้นะครับแล้วเราก็ยิงชาร์จรัวๆตรงนี้ถ้าเกิดใครใช้ skill เลมอนไปแล้วอาจจะใช้เวลามากขึ้นในการเก็บตัวสุดท้ายด้านบนนั่นเองครับต่อมานะครับผมก็จะไปดูห้องที่สองของประตูที่สองนะครับก็ทีมนี้นะครับผมจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับโดยใช้พริกป่นเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมนะครับเปิดมาด้วยเชอรี่เหมือนเดิมนะครับเชอรี่เราจะชาร์จแล้วก็ทิ้งเพื่อเอา buff จากการ์ดนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ทำ skill ถ้าไม่ตายนะครับไปมุมขวาหรือมุมซ้ายก็ได้แล้วแต่ถนัดเหมือนเดิมนะครับให้ระเบิดเนี่ยโดนตัวข้างในด้วยเห็นไหมครับอ่าให้ระเบิดไฟเนี่ยโดนตัวข้างในด้วยส่วนไอ้สองตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเดินเข้ามาเองครับอ่าหลังจากนั้นเชอรี่ก็โยน skill แบบนี้ได้เลยครับอ่าโยน skill เสร็จเปลี่ยนเป็นกล้วยแล้วปาบูมแมลงออกไปฉีกออกไปทางด้านที่ไม่มีพื้นไฟแบบนี้ให้โดนตัวนี้นะครับอ่าให้โดนตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับพอ wave ต่อมาเกิดนะครับผมจะใช้พริกป่นกดท่าไม้ตายระเบิดตุ้มลงมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็พยายามต่อยนะครับด้วย skill ให้โดนหลายๆตัวนะครับรวบให้มันอยู่กองเดียวกันแล้วก็ให้มันโดนหลายๆตัวแบบนี้นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วนะฮะพอ wave ที่สามเกิดนะครับเราก็ cooldown ของไอตัวเชอรี่ก็จะเสร็จทันทีนะครับแล้วก็ปาแบบนี้ครับอ่าปาเสร็จแล้วเอากล้วยมาใช้ท่าไม้ตายนะครับแล้วก็เอาพริกป่นพยายามไล่ชกเรื่อยๆแล้ว cooldown ของบูมแมลงกลับมาปุ๊บเราเอาบูมแมลงปาดแบบนี้นะครับจบเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกว่าอ่าถ้าใครที่อ่าไม่ได้ปั้นกล้วยไว้ถึงประมาณสี่ดาวเนี่ยก็อาจจะจบลำบากเพราะว่าบูมแมลงมันปาได้แค่สองอันอ่าแต่ถ้าสี่ดาวเนี่ยบูมแมลงมันจะปาสี่อัน damage มันก็เหมือนทวีคูณเข้าไปนะครับตรงนี้เพื่อนๆลองดู damage ตัวเองว่าสามารถปิดได้ไวแบบนี้หรือเปล่านะครับผมอ่ะต่อมานะครับในส่วนของอ่า wave ที่สามนะครับผมอ่าห้องที่สามนะครับประตูที่สองนะอ่าเราก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นครีมโซดาทุเรียนแล้วก็ Rockstar นะครับอ่าใน phase นี้นะครับก็มาถึงนะครับให้เราเอา Rockstar เดินขึ้นไปด้านขวาบนแบบนี้แล้วเปิดท่าไม้ตายแบบนี้ครับอ่าเสร็จแล้วเรารีบเปลี่ยนเป็นทุเรียนนะครับผมเปลี่ยนเป็นทุเรียนปุ๊บ ให้ทุเรียนใช้ท่าไม้ตายลากโดยที่ต้องโดนดอกไม้ทั้งสองดอกตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีดอกไม้สองตัวนะครับอ่าโดนปึ้มแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเอาครีมโซดามาลำครับตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเอ้ย เอ่อตีตีไปแล้วมอนมันกระจายแล้วมันแบบตีไม่พร้อมกันอันเนี้ยต้องต้องเล่นแบบเป๊ะๆนิดนึงเพราะผมก็รีอยู่หลายรอบนะครับเนี่ยเราก็พยายามลำนะครับแล้วก็ เนี่ยครับสาดขึ้นน้ำไปตรงนี้ อ่ามันจะตายครบพอดีนะครับถ้า damage ของคุณมากเพียงพอนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการปาดนะครับซึ่งปาดตรงนี้เราจะต้องแบบกะจังหวะดีมากๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้ากะพลาดนะครับไอตัวแมนดาโกล่าตัวนี้มันเดินช้าครับมันอาจจะเข้ามาในวงสวิงเราไม่ทันนะครับนี่ฮะถ้าปาดโดนปุ๊บมันจะโดนหมดทั้งดงอย่างนี้เลยนะครับอ่ามันจะโดนหมดทั้งดงอ่ะแค่นี้นะครับก็จะเป็นอันจบประตูที่สองแล้วครับ แล้วก็ประตูสุดท้ายนะครับเรียกได้ว่าเป็นประตูที่โหดร้ายที่สุดแล้วนะครับ monster อะไรต่างๆเนี่ยถึกหมดเลยนะครับ damage ถ้าคุณไม่ได้ของเยอะเว่อร์ๆนะครับการทำเวลาเนี่ยอาจจะลำบากมากๆส่วนตัวผมเองก็ยังรู้สึกลำบากกับห้องนี้เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูตัวห้องแรกของประตูที่สามกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมจะเอาของพ่อมดเนี่ยมาใส่แบบนี้แทนนะฮะอ่ะก็คืออันนี้เป็นออฟพวกออฟธาตุแสงนี่แหละนะครับแต่ว่าเซตก็จะไม่ครบนะครับอ่าเซตของอะไรเงี้ยอาวุธก็จะไม่ตรงอะไรเงี้ยนะครับต่างกับห้องสองที่เราเล่นเซตโจรสลัดนะครับเพราะว่าห้องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามีตัว damage แรงๆอยู่แล้วนะครับสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะโยกเซตโจรสลัดไปใส่ในทีมที่สามนะครับอ่ะมาดูห้องที่สองครับห้องที่สองก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็จะใช้ตัวของกล้วยนะครับพริกป่นแล้วก็เชอรี่นะครับผมแล้วก็ใส่ของเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับนี่เราก็จะเอาหมากฝรั่งเข้ามาแทนตัวของทุเรียนนะครับเพราะว่า ห้องที่สามเนี่ยต้องบอกเลยว่า monster หรือว่าเรียกว่าเป็น mini boss เลยก็ว่าได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนามากๆนะครับเราเลยต้องเอาหมากฝรั่งเนี่ยมาช่วย boost ให้กับครีมโซดาให้ทำ damage ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโดยการเอาพวกเซตโจรสลัดทั้งหมดเนี่ยมาใส่ที่ตัวของหมากฝรั่งด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็จะใส่ตัวสูตรผสมใหม่เพื่อลดต้านทานธาตุของศัตรูธาตุน้ำอีกนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการเล่นกันนะครับว่าในประตูที่สามเนี่ยเล่นยังไงนั่นเองครับมาถึงประตูที่สามแล้วนะครับต้องบอกว่าประตูนี้เนี่ยโหดหินมากๆนะครับของต้องแน่นตัวต้องถึงนะครับสำหรับตัวผมก็ยังรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับในประตูที่สามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมเริ่มมานะครับผมเราก็จะใช้ตัวพ่อมดก่อนเลยนะครับอ่าใช้พ่อมดวาง skill นะครับ skill ธรรมดาปุ๊บแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายต่อเลยครับแบบนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเลมอน skill ธรรมดาแล้วก็ท่าไม้ตายต่อเพื่อนๆสังเกตไหมครับผมว่าเราจ่ายไปสี่ skill แล้วนะครับ wave แรกยังไม่ตายสักตัวเลยนะครับหลังจากนี้เราจะชาร์จยิงเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้ wave สองมันเปิดนะครับอ่าพอ wave สองเปิดปั๊บให้เรารีบ dash ขึ้นไปด้านบนครับอ่าและเปลี่ยนเป็น Dark Choco นะครับแล้วก็ทำการชาร์จตีนะครับอ่าชาร์จตีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ใช้ skill ปาดครับ ปุ๊บนี่เห็นไหมฮะอ่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าโชคดีเคลียร์ได้นะครับเคลียร์ได้หมดเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเปิด wave สามให้นะครับเหลือหนึ่งตัวก็ได้นะครับอ่าเคลียร์เนี่ยปุ๊บเนี่ยเคลียร์หมดปุ๊บ wave สามเนี่ยจะเกิดนะครับผมอ่าพอ wave สามเกิดปุ๊บให้เราเล็งดีๆเลยนะครับผมให้เราเล็งดีๆเล็งตรงกลางนี่แหละนะครับไอ้สี่ตัวเนี้ยมันจะเดินเข้ามานะครับเล็งดีๆปุ๊บแล้วเราก็ใช้ท่าไม้ตาย Dark Shock ครับเสียบและตรงนี้เรา ภาวนาเลยครับให้มันติดคีทั้งหมดนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าอ่าในคลิปของผมเนี่ยมันติดคีไปสี่ตัวแต่มันเหลือตัวหนึ่งที่มันไม่คลิครับอ่าพอมันไม่คลิเนี่ยครับมันก็จะต้องมาตามเก็บแบบนี้ฮะซึ่งทำให้เสียเวลาไปอีกประมาณสามวิได้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะเนี่ย เสียเวลาไปอีกประมาณสามวิเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาให้ดีเอาให้เนียบกว่านี้คุณต้องรีเรื่อยๆจนกว่าไอ้ดอกเมื่อกี้มันจะคีและตายหมดอ่ามันจะมันจะไวขึ้นนะครับอันนี้ก็คือห้องหนึ่งของประตูที่สามนะครับต่อมามาดูห้องสองกันนะครับห้องสองเนี่ยก็จะเป็นห้องธาตุลมกับธาตุไฟนะครับผมก็จะเล่นพริกป่นเหมือนเดิมนี่แหละนะครับโดยเริ่มที่เชอรี่เหมือนเดิมครับโดยการโยนชาร์จโยนเหมือนเดิมให้ติด buff การ์ดนะครับแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับให้มันระเบิดตึ้มแบบนี้ฮะอ่าระเบิดแบบนี้แล้วก็โยน skill ไปเลยครับหลังจากนั้นนะครับเปลี่ยนเป็นกล้วยนะครับและปลาครับปา damage ออกไปนะครับปาแค่ skill นี้พอนะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวของพริกป่นนะครับอ่าเอาพริกป่นใช้ท่าไม้ตายอัดไปเลยครับถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะสร้างเกาะไฟด้วยนะครับมันก็จะมีการ burn รอบๆนะครับผมอ่าแล้วก็จังหวะนี้พยายามต่อยต่อยต่อยไปเรื่อยๆแล้วสลับกลับมาเป็นเชอรี่เพราะว่า cooldown ของ skill เนี่ยมันจะมาพอดีนะครับผมอ่าเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้เราก็กลับมาเป็นกล้วยนะครับและมีการปาบูมแมลงกลับไปแบบนี้ครับ อ่านี่คือบูมแมลงเนี่ยยังไม่ตายเลยนะมอนมันหนามากนะครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ตีตีไปนะครับเอาพริกป่นเนี่ยสลับมาต่อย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 นะครับจริงๆตรงนี้ถ้าเกิดใครบูมแมลงแรงหน่อยนะครับมันจะเคลียร์ได้ไวกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็พอ wave ที่สามเกิดนะครับเราก็มาเป็นตัวของกล้วยนะครับกล้วยเนี่ยเราจะใช้ท่าไม้ตายที่ wave นี้ปุ๊บรวบมอนทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ปาบูมแรงกลับไปและเปลี่ยนนะครับเป็นพริกป่นมาต่อยนะครับและใช้เชอรี่ ulti และ skill ปิดงานได้เลยครับนี่ปุ๊บอย่างนี้ฮะอ่ารวบมาเป็นกองแล้วแบบให้มันโดน damage จากทุกอย่างนะครับอันนี้ผมก็เคลียร์ไปประมาณนี้นะครับอ่ะมาถึงห้องที่สามของประตูที่สามนะครับเรียกได้ว่าห้องนี้เป็นห้องที่โหดมากๆเป็นแบบ damage check เลยก็ว่าได้นะครับเริ่มมานะครับให้เราเนี่ยเอา Rockstar นะครับสไลด์ขึ้นไปด้านบนตรงกลางสุดและเปิดฟลอร์ทิ้งได้เลยครับอ่าเสร็จแล้วให้เราเปลี่ยนเป็นหมากฝรั่งใช้ท่าไม้ตายยิ่งนะครับให้ติดสัญลักษณ์ธาตุน้ำนะครับและตรงนี้เราจะต้องรีบใช้ท่าไม้ตายของครีมโซดาก่อนที่ไอตัวเนี้ยมันจะ blink หนีเรานั่นเองนะครับแล้วก็ปาดให้ติดคีแบบนี้นะครับเสร็จแล้ว ถ้าเป็นตัวละครห้าดาวของครีมโซดามันจะได้ stack เต็มนะครับเราก็ตีธรรมดาอีกครั้งหนึ่งเพื่อสาดน้ำไปให้มอนชุดนี้ตายให้หมดนั่นเองนะครับเสร็จแล้วมันก็จะเกิดเป็น wave ที่สองครับ wave ที่สองเนี่ยเราก็จะลำไปเรื่อยๆนะครับใช้ตัวโซดาลำ skill ไปเรื่อยๆแล้วก็สาดน้ำพยายามให้โดนทั้งสามตัวนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเรามี damage ตัวเดียวนะครับอ่าเรามี damage ตัวเดียวเราตีตีตีนวดไปเรื่อยๆ skill มาปุ๊บรีบกดใช้ครับแบบนี้อ่าเสร็จแล้วนะครับ wave ที่สามก็จะเกิดนะครับอ่า wave ที่สามจะเกิดประมาณนี้นะจริงๆถ้าถ้าดีหน่อยเนี่ยไอตัวนี้มันจะตายแล้วนะครับอ่า wave ที่สามจะเกิดเนี่ยให้เราไปยืนตรงตัวไหนก็ได้บนหรือจะซ้ายล่างหรือจะขวาล่างเพราะว่าอีกสองตัวเนี่ยมันจะเดินเข้ามานะครับอ่าแล้วเราก็ทำการเคลียร์นะครับยิงหมากฝรั่งสักนิดนึงให้มันติด mark ธาตุน้ำนะครับผมให้มันมี damage strike นะครับหลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นครีมโซดานะครับ ulti จะ cooldown เสร็จพอดีนะครับให้เราเล็งดีๆแล้วเราก็ปาดแบบนี้ฮะอ่าอันนี้คือไม่คินะครับถ้าคิอาจจะจบไปแล้วตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็ต้องสาดน้ำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้มันจบได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปตอนที่ผมเล่นนั่นเองครับโอเคครับเพื่อนๆและนี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นของตัวละครผมนั่นเองนะครับก็อาจจะยังสังเกตเห็นว่าในคลิปเนี่ยก็ยังมีเล่นแบบบอดบอดบ้างเล่นพลาดบ้างหรือว่าบางจังหวะมันก็คิไม่สวยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปแก้เพิ่มเติมนะครับให้คะแนนมันขึ้นไปอีกเพราะว่าการแข่งขันในโหมดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดนั่นเองนะครับผมส่วนใครที่แบบว่าอุ้ยก็แบบพี่เติมเนี่ยมีของเยอะนะครับอ่าทำตามได้ยากนะครับจริงๆผมก็อยากให้ดูไปแล้วก็ได้ไอเดียเพิ่มเติมหรือว่าได้แนวคิดหรือวิธีการเล่นใหม่ๆเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อที่จะแบบว่าเอาไปปรับใช้กับทีมที่ตัวเองมีหรือว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับอย่างครีมโซดาเนี่ยคือถ้าจะเล่นวิธีผมเนี่ยคือคุณต้องห้าดาวแน่นอนถ้าไม่ห้าดาวเนี่ยมันจะทำแบบนี้ได้ลำบากมากนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะต้องเอาไปปรับปรับดูนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นในแบบของผมนั่นเองนะครับจริงๆก็ต้องขอบคุณหลายๆคนนะครับที่แบบมีการให้ข้อมูลหรือว่าแนะนำวิธีการเล่นแล้วผมก็เอามาผสมผสานออกมาเป็นคลิปนี้นั่นเองนะครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงนะครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจช่อง Junqko ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ